ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าคำนามนับได้ภาษาอังกฤษเนี่ยแบ่งออกเป็นนามนับได้เอกพจน์แล้วก็พหูพจน์นะคะ แต่พหูพจน์ในภาษาอังกฤษเนี่ยบางตัวไม่ได้เติม s นะ เพราะเขาไปยืมคำอื่นมานะคะ ไปยืมจากภาษาอื่นมานั่นเองเนาะนะคะ มาดูกันประเภทที่1นะคะก็คือคำที่นะคะลงท้ายด้วย on แล้วเปลี่ยนเป็นตัว a นะคะ อย่างเช่นคำว่า phenomenon phenomena นะคะ criterion criteria นะคะ แล้วก็คำที่เปลี่ยนจาก um เป็นตัว a นะคะ ตัวอย่างเช่น datum and data ข้อมูลเพิ่มเติมกดอ่านตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ คือว่าคำว่า curriculum curricula นะคะ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มที่เปลี่ยนจาก us นะคะ ให้เป็นตัว i นะคะ ตัวอย่างเช่น fungus fungi cactus cacti alumnus alumni นะคะ ซึ่งพวกนี้ออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ สุ่มมาออกนะ ซึ่งอีกประเภทหนึ่งคือคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ทีนี้นับไม่ได้ก็จะเป็นเอกพจน์เสมอเพราะเขานับไม่ได้ไงคะเออนะคะ ดังนั้นแล้วบางตัวที่เป็นคำนามที่นับไม่ได้ มันลงท้ายด้วย s เฉยเลยค่ะ ซึ่งพวกนี้ต้องรู้ไว้นะ พวกนี้จะเป็นเอกพจน์เสมอนะคะ ได้แก่ news นะคะ news ที่แปลว่าข่าวเนาะ แล้วก็โรคค่ะ mumps measles herpes and diabetes นะคะ พวกนี้ลงท้ายด้วย s ก็จริงนะ แต่เป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นเวลาที่ทำโจทย์ภาษาอังกฤษที่เป็น error หรือ grammar ใดๆ ก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมคำนึงถึงจำนวนเสมอ และเลือกกริยาให้ถูกนะคะ เจอกันคลิปหน้ากดไลค์กด follow ให้อาจารย์ด้วยนะคะ